สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot วันนี้มาแปลกอีกแล้วค่ะ เปิดก่อน 3 ใบนะคะ ให้กับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ คนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ อาจจะเกิดราศีสิงห์นะคะ เดือนสิงหา ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ลัคนาเมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุดิน พฤษภกันย์มังกรนะคะ หรือเป็นคนที่จะบอกว่าอะไรอะ สะสมประสบการณ์มาเยอะแล้ว ณ เวลานี้อยู่ในจุดที่เรียกว่า เป็นผู้เชี่ยวชาญ ต้องบอกเลยว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ เป็นผู้มีสติ เป็นผู้ตื่นรู้ เป็นผู้ที่สามารถที่จะสยบทุกปัญหาในชีวิตได้ คือไม่กลัวเลยว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะคะ จะต้องได้พบเจออะไร บางคนอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัว บางคนอาจจะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว บางคนอาจจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตนะคะ ทุ่มเทเพียรพยายามในการทำงานมามากพอแล้ว ณ เวลานี้อาจจะอยู่ในจุดที่ว่าอยากหาเส้นทาง หรือกำลังมองหาเส้นทาง หรือตอนนี้กำลังมีเส้นทางบางเส้นทางที่อยากที่จะเลี้ยวไป แต่กำลังตัดสินใจอยู่ว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไป ยังลังเลนะคะ หน่อยมีความรู้สึกว่าชีวิตคุณตอนนี้อาจจะกำลังลังเล ว่าสิ่งที่ทำอยู่นี้นะคะ เราควรที่จะหาความสุขให้ตัวเองเพิ่มเติม หรือเราควรจะพอแค่นี้ แล้วพาตัวเองออกมาจากจุดนั้น แล้วก็ไปหาสิ่งใหม่ หรือเราอาจจะเหมือนกับประมาณว่า จะบอกว่าอะไรเป็นทางที่3เนาะ หาสิ่งอื่นๆมาเพิ่มเติม เพราะหน่อยมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีภาระหน้าที่มีความรับผิดชอบ มีสิ่งที่ต้องควบคุม มีสิ่งที่ต้องทำเยอะแยะมากมายในชีวิตนะคะ เป็นคนไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ เป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้ เป็นคนที่อ่อนนอกแข็งใน เป็นคนที่เป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นๆนะคะ มากมาย แต่เพียงแต่ว่าณเวลานี้หน่อยมีความรู้สึกว่าบางทีคุณแค่ต้องการที่พักพิงทางใจ หรือต้องการเหมือนพักยก หรือต้องการเหมือนกับบางคนน่ะนะคะ เริ่มรู้สึกอยากหาความสงบให้ตัวเองแล้วนะคะ แต่ว่าบางทีมันอาจจะมีภาระบางอย่างที่เราไม่สามารถวางได้ทั้งหมด เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบ เป็นภาระหน้าที่ที่คุณต้องแบกเอาไว้นะคะ คุณจึงได้มาพบเห็นคลิปนี้ อาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัว คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว หรืออาจจะเป็นความหวังของหมู่บ้าน เป็นลูกที่เหมือนกับพ่อแม่ตั้งความหวังไว้มากมายนะคะ ณ เวลานี้คุณอาจจะอยู่จุดที่ว่าฉันควรทำตามคำร้องหรือความต้องการของคนรอบข้างเพื่อทำให้คนอื่นมีความสุข หรือฉันควรที่จะหาเส้นทางให้กับชีวิตของตัวเอง หรือฉันจะมีเส้นทางไหนไหมที่จะทำให้คนอื่นได้ เขาเรียกว่าสมหวัง และเราก็มีความสุขในเส้นทางนั้นบ้าง อันนี้คือพลังงานของคุณนะคะ หากคุณอยู่ในจุดที่กำลังสับสนนะคะกำลังไม่มั่นใจ กลัวว่าสิ่งที่ตัดสินใจไปจะทำให้มีผลกระทบต่อคนอื่นๆ หรืออาจจะทำให้คนอื่นรู้สึกว่าคุณไม่ได้ทุ่มเทเพื่อเขา หรืออาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณนี่ทอดทิ้งพวกเขาไป เรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์มีสิ่งไหนอยากที่จะบอกจะกล่าว อยากที่จะเหมือนกับเป็น เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับให้คำแนะนำนะคะ อะไรบางอย่างให้กับคุณนะคะ เหมือนที่หน่อยพูดเป๊ะเลย ไพ่ชอบดีเลย์ตามคำพูดของหน่อย อย่างที่หน่อยบอกนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนึกถึงคนอื่นอย่างที่หน่อยบอก คุณเป็นคนที่อยากที่จะทำตามเส้นทางของตัวเอง แต่ยังรู้สึกว่าเหมือนกับยังแคร์ความหวัง แคร์ความต้องการของคนอื่นอยู่นะคะ ไพ่2ใบเนี้ยนะคะ หน่อยมีความรู้สึกว่ามันเป็นสภาวะภายในของคุณนะคะ อันเนี้ย2ไพ่ใบนี้มันดูเป็นความอึมครึมเนาะ ต้องบอกก่อนวิธีการอ่านไพ่ Oracle นะคะ ที่ตกมาเมื่อกี้มี5ใบเนาะ 5ใบมี2ใบที่อยู่ในสถานการณ์อึมครึม ถ้าภาพนี้จะเป็นเหมือนกับความรู้สึกเหมือนกำลังต้องการคล้ายๆกับเปรตเนาะ เหมือนกับสิ่งที่เหมือนกับมีภายในเราอาจจะมีความต้องการอะไรบางอย่างอยู่ แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากไปกว่านั้น บางทีเนี่ยภาพนี้อาจจะหมายถึงว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยทำเพื่อคนอื่นมามากนะคะ ออกไปทำงานข้างนอก ออกไปหาเงิน ออกไปใช้ชีวิตมาเพื่ออะไร เพื่อมาให้คนในครอบครัวได้กินอิ่มนอนหลับนะคะ เพื่อได้ทำให้กับคนอื่นๆ อย่างเงี้ย เพราะว่าคนอื่นๆเหมือนกับตั้งความหวังตั้งตารอคอยคุณอยู่นะคะ อะไรประมาณนี้ แต่หน่อยมีความรู้สึกว่าณเวลานี้นะคะ หากพูดถึง2ใบนี้มันค่อนข้างที่จะอึมครึม มันเป็นในลักษณะเหมือนความรู้สึกภายในที่มันเป็นภายในลึกๆแล้วที่คุณเนี่ยเหมือนกับเก็บซ่อนเอาไว้ ทีเนี้ยสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ อยากจะบอกให้กับคุณเลยนะคะ ก็คือขอให้คุณจงกล้านะคะ กล้าที่จะออกไปข้างนอก กล้าที่จะกลายเป็นตัวของคุณเอง กล้าที่จะทำสิ่งดีๆ เขาเรียกว่ากล้าออกจาก safe zone ของตัวเอง บางคนนะคะ มีความสามารถนะคะ มีความสามารถมากมาย แต่อาจจะด้วยความที่โดนกดเอาไว้จากสายตาคนที่เขาเรียกว่าคนที่รอคอยความหวังจากคุณ โดนกดความสามารถ โดนข่มเอาไว้นะคะ เพราะว่ากลัวทำออกมาแล้วมันจะผิดแผน หรือว่ามันจะผิดแผกไปจากสิ่งที่คนในครอบครัวสังคมที่ทำงานเราต้องการให้เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์บอกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ผ่านเรื่องราวอะไรมามากมาย ศักยภาพภายในก็มีมากมาย สั่งสมประสบการณ์ในทุกๆอย่างมาเยอะแยะมากมาย คุณจะไม่มีสิทธิ์ที่จะมองหาเส้นทางที่มันเป็นทางเลือกที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าดีใจที่ได้ตัดสินใจแบบนี้เชียวเหรอคะ เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์บอกว่า หากสิ่งไหนที่คุณกำลังตัดสินใจอยากที่จะทำอยากที่จะเดินหน้าต่อ อยากที่จะทำเพิ่มเพื่อให้รู้สึกว่าคุณก็มีคุณค่า คุณก็มีความสามารถในด้านนี้ คุณสามารถทำมันควบคู่กันไปได้ แล้วคุณก็จะไม่ได้ทำให้สิ่งที่คุณกำลังทำให้คนอื่นอยู่ มันเสียหายหรือบกพร่องอะ คุณจงทำเลยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์มาการันตีว่า หากคุณยังไม่กล้าที่จะออกมาเผชิญกับเรื่องราวต่างๆ ที่มันเป็นสิ่งที่คุณเลือกเนี่ย ขอให้คุณจงออกมา เพราะหน่อยมีความเชื่อว่านอกจากจะมีคนที่คอย support ให้กำลังใจคุณอยู่ มีสังคม มีกัลยาณมิตรที่รอคอย support คุณอยู่ หน่อยเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะนับถือสิ่งไหน ท่านจะคอยดูคุณอยู่ห่างๆ อันนี้หน่อยมีความขอโทษค่ะ มือไปโดนกล้อง อันนี้นะคะองค์พญานาคนะคะกำลังพันรอบภูเขา หากใครดูบ่อยๆกับหน่อยอ่ะ จะรู้ว่าภูเขาคืออุปสรรคปัญหา เหมือนกับท่านจะมาการันตีว่า คุณไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ อุปสรรคปัญหา คุณจงเชื่อในศักยภาพของตัวเอง และที่สำคัญ คุณจงเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ คอยปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ หากสิ่งที่คุณทำคือสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสม ไม่ผิดศีลธรรม หากสิ่งที่คุณทำจะนำพาให้คนอื่น ได้มองเห็นความตั้งใจ ได้มองเห็นผลลัพธ์ว่าคุณสามารถทำได้จริงๆ หรือสิ่งที่คุณทำจะมีผลดีกับคนอื่นๆนะ คุณทำไปเถอะค่ะ บางคนก็อยู่ในเส้นทางที่ทำมาหากิน ทำเพื่อคนอื่นมามาก อดอยากนะคะ อดทน กินอิ่มนอนหลับไม่เต็มนะคะ กินไม่อิ่มนอนไม่หลับ เพื่อคนอื่นนะคะ ออกไปแสวงหาสิ่งต่างๆ เพื่อคนอื่น จนสุดท้ายไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์บอกว่านี่เป็นเส้นทางที่จะพาคุณไปสู่ความสุขการเดินทางสายกลางการทำสิ่งที่ตัวเองรักนะคะ โดยท่านจะคอยดูคุณอยู่ห่างๆ เพราะท่านก็จะไม่ก้าวล่วงเหมือนกัน เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันเป็นสิ่งที่เราเกิดมาต้องได้เป็นคนนำพา ต้องได้ทำเอง ต้องได้ปฏิบัติเอง ต้องได้เรียนรู้เอง เพราะฉะนั้นนะคะ คุณจงจำเอาไว้เลยว่าเส้นทางของคุณน่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ ที่อยู่เคียงข้างนะคะ ขอให้คุณมีความเชื่อมีความศรัทธาแค่นั้นเอง คุณน่ะจริงๆแล้วอ่ะในสายตาคนอื่นๆ อย่างที่หน่อยบอก คุณคือผู้นำ คุณคือคนที่นำพาคนอื่นไปในทิศทางที่ดีได้ แต่เพียงแต่ว่าบางทีคุณไม่กล้า เพราะคุณรู้สึกว่าบางทีเนี่ยคนอื่นอาจจะมองว่าคุณสร้างภาพหรือว่าคุณทำไปเพื่อที่อยากจะได้หน้าได้ตา แต่จริงๆแล้วไม่หรอกค่ะ สิ่งที่คุณอยากที่จะทำอ่ะจริงๆแล้วเจตนารมณ์ของคุณคือ คุณอยากจะทำให้คนอื่นเห็นว่าการคิดดีทำดีปฏิบัติดี หรือการมาเส้นทางสายที่คุณตัดสินใจที่จะทำน่ะ มันจะทำให้พวกเขาเหล่านั้นนะคะ ได้ผลลัพธ์ที่ดีหมายถึงว่าได้อานิสงส์ด้วยอะค่ะ คือการที่มีคน คิดนอกกรอบ และอยากที่จะทำอะไรบางอย่าง ด้วยความที่มีความตั้งใจว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ทำแล้วจะทำให้ผลดีแก่ทุกคน แต่เพียงแต่ว่ามันเป็นเส้นทางใหม่สิ่งใหม่ คุณอย่ากลัวนะคะ คุณจงเป็นผู้นำพาเขาเปิดโลกค่ะ พาเขาได้รับได้รู้ พาเขาได้เห็นว่าการทำสิ่งแปลกใหม่ การทำในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณตัดสินใจมาดีแล้วเนี่ย มันไม่ได้ทำให้พวกเขาเหล่านั้นนะคะ ได้รับผลกระทบอะไรหรอก มันมีแต่จะทำให้พวกเขาเหล่านั้นได้อานิสงส์นะคะ ได้สิ่งดีๆไปด้วย เพราะหน่อยเชื่อว่าคุณเป็นคนที่ไม่ว่าจะทำอะไร คุณจะนึกถึงคนอื่นๆเสมอ คุณนึกถึงคนอื่นก่อนเสมอนะคะ ข้อนี้ไม่สามารถแก้ไขได้ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ก็บอกว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดี ที่จะทำอะไรแล้วนึกถึงคนอื่นก่อนเสมอ แต่ว่าบางทีอ่ะ ก็ขอให้คุณจงให้เวลากับตัวเอง ได้ดื่มด่ำความสุข ได้ดื่มด่ำสิ่งที่ตัวเองหามาได้บ้าง ไม่ใช่ว่าหามาแล้วก็เอาไปให้คนอื่นก่อนนะคะ แล้วสุดท้ายตัวเองก็มานั่งทุกข์ใจลำบากใจ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก อยากจะใช้ อยากจะมี อยากจะได้บ้าง แต่ว่าก็ต้องแบ่งปันให้คนอื่นก่อนอย่างเงี้ย มันไม่ใช่นะคะ คุณจงเป็นผู้นำ คุณจงเป็นผู้นำคนอื่นในเส้นทางใหม่ๆ ที่คนอื่นเขาไม่กล้า คนอื่นเขากลัว คนอื่นเขาไม่กล้าออกจาก safe zone สองใบนี้มันคือการเป็นผู้นำค่ะ คุณจงเชื่อมั่นในคุณความดี จงเชื่อมั่นในแรงศรัทธา จงเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะ จะมีคนที่คอยให้การสนับสนุน ผู้หลักผู้ใหญ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์เขามองเห็นคุณอยู่ค่ะ เขามองเห็นคุณอยู่นะคะ ใบสุดท้ายสิ่งที่คุณทำหลังจากนี้มันจะนำพาคุณและคนอื่นๆได้รับความชุ่มฉ่ำ ได้รับความอุดมสมบูรณ์ ได้รับความเย็นกายเย็นใจ เพียงแต่ว่าจุดตรงที่คุณมาฟังคลิปนี้มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการตัดสินใจ ที่จะทำในสิ่งที่มันอาจจะแตกต่างแปลกแยกจากคนอื่น แต่ขอให้จงมั่นใจเลยค่ะว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะคุณทำเพื่อคนอื่นนะคะ คุณไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นเขาจะได้รับผลกระทบในสิ่งที่ไม่โอเคนะคะ ทีนี้หน่อยจะใช้ไพ่มหัศจรรย์ <laughs> ในการมาสอบถามดูว่า เอ๊ะ มีสิ่งไหนที่ท่านอยากจะให้แนะนำนะคะ บางทีอ่ะหน่อยมีความรู้สึกคุณที่มาพบเห็นคลิปนี้ คุณคือคนที่อยากที่จะเดินทางสายกลางเอาธรรมะเข้ามาในชีวิต อยากที่จะนำพาคนอื่นให้รู้จักการใช้ชีวิตแบบเดินทางสายกลาง การรู้จักการผิดชอบชั่วดี การมีธรรมะในจิตใจ การปฏิบัติดี การนำหลักศาสนาเข้ามาสู่นะคะ ครอบครัว แต่เพียงแต่ว่าคนอื่นๆเขาไม่ค่อยนำพานะคะ เขาแบบเขาก็อยู่ของเขาไป เพราะเขาเห็นคุณทำแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่ทำก็ได้ เหมือนกับให้คุณทำคนเดียวก็ได้ เป็นตัวแทนของหมู่บ้านก็ได้ แต่จริงๆแล้วหน่อยมีความรู้สึกว่าการสะสมบุญบารมีใครทำคนนั้นก็ได้ค่ะ แต่เพียงแต่ว่าบางทีเราทำแล้วเรามีเยอะเราก็อยากเผื่อแผ่แล้วก็อยากแบ่งปันแล้วก็อยากแค่เปิดให้คนอื่นๆได้เห็นว่าการคิดดีทำดีปฏิบัติดีอะนะคะ สุดท้ายมันก็ได้ดีแค่นั้นเลยนะคะ เราอยากเป็นผู้นำในการที่จะทำให้คนนะคะมาสานต่ออะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองนะคะ บทสวดมนต์อิติปิโสใครที่มาฟังคลิปนี้แสดงว่าคุณสวดบทอิติปิโส ซึ่งหน่อยสวดอยู่แล้วค่ะ หน่อยสวดอิติปิโส 108 นะคะ ทุกวันหยุดทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ หรือทุกวันหยุดยาวๆ อย่างเงี้ยนะคะ ปิดทองหลังพระ ขอ3ใบนะ ทำบุญบ้าน เห็นไหม ทุกสิ่งทุกอย่างการที่คุณเป็นคนคิดดีทำดีปฏิบัติดี เป็นคนปิดทองหลังพระนะคะทุกคน คุณเพียงแต่อยากจะทำให้คนในครอบครัวนะคะ มีความสุข นำสิริมงคลให้กับคนในครอบครัว อย่างที่บอกคุณอาจจะเป็นคนคนเดียวในบ้านก็ได้ที่ปฏิบัติธรรมที่สวดมนต์ที่เจริญภาวนาที่นำสิ่งดีๆเข้ามาในบ้าน และอยากทำสิ่งดีๆให้คนอื่นได้ทำตาม เพราะคุณอยากจะทำให้คนอื่นรู้ว่าการที่คุณทำแบบเนี้ยมันมีแต่สิ่งที่ดีๆ มันมีความสุขกายสุขใจ มันเป็นทางเลือก มันเป็นทางทางหนึ่งที่จะทำให้ใครหลายๆคนได้หลุดพ้นกับความทุกข์ความไม่สบายใจ แล้วมันมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ภายในใจอ่ะ เมื่อภายในใจเราอิ่ม ภายในใจเราเต็ม ภายในใจเรามีความอุดมสมบูรณ์นะคะ มันก็จะดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ ความสุขกายสุขใจเข้ามานะคะ พอภายในเราเต็มแล้วมันก็ล้นออกมาให้คนอื่นๆ ให้คนอื่นๆได้รับรู้นะคะ ปิดทองหลังพระมานานหลังจากนี้สิ่งดีๆมันกำลังจะล้นออกมาแล้วค่ะ ล้นแล้วก็เผื่อแผ่ไปให้คนรอบข้าง แล้วหน่อยเชื่อว่าหลังจากเนี้ยคนอื่นๆเขาจะดำเนินรอยตามคุณนะคะ คุณจะกลายเป็นผู้นำในการทำสิ่งดีๆ คุณจะกลายเป็นคนที่เหมือนเป็นไอดอล เหมือนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นหลังนะคะ เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ หากคุณเข้ามาพบเห็นคลิปนี้และฟังจนถึงตอนท้าย ขอให้คุณพิมพ์คำว่า เส้นทางแห่งการทำดีนะคะ เส้นทางแห่งการทำดี เห็นไหมคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองปกปักรักษา คอยขัด คอยเหมือนกับไม่ให้สิ่งไม่ดีเข้ามานะคะ แล้วผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์เทพเทวดาเขารับรู้ในสิ่งที่คุณทำ และเขาก็จะมาอวยพรนะคะ ให้กับคุณ ให้คุณมีความสุขกายสุขใจ ให้คุณมีความเย็นสบายกายสบายใจ เมื่อคุณทำดีปฏิบัติดีแล้ว สิ่งดีๆก็จะล้นออกมา พอสิ่งดีๆล้นออกมาปุ๊บ มันก็กลายเป็นคนรอบข้างก็ได้อานิสงส์ คนรอบข้างก็ได้ความปิติยินดี คนรอบข้างก็ได้ความเป็นสิริมงคล แล้วสักวันหนึ่งเขาก็จะทำตามคุณค่ะ เพราะคุณคือผู้นำ เพราะคุณคือคนที่ทำให้คนอื่นเห็นนะคะ ว่าการที่เรามีความสามารถในการต่อสู้ในโลกปัจจุบันเนี่ย เราก็ยังสามารถที่จะทำในเรื่องของการเดินทางสายกลาง การนำเอาหลักศีลธรรม นำหลักศาสนาเข้ามาใช้ในชีวิตได้นะคะ การที่เราจะต่อสู้กับบางอย่างที่เป็นสิ่งชั่วร้าย หรือว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวดุร้าย สิงโตเหมือนกับสัตว์ที่น่ากลัว บางอย่างเราไม่จำเป็นต้องใช้เรี่ยวแรง ไม่ต้องใช้กำลัง ไม่ต้องใช้วาทะเกรี้ยวกราดในการที่จะเอาชนะ เราใช้ความสงบ เราใช้ความดี เราใช้พลังบวก เราใช้ความเมตตาในการที่จะเอาชนะ อุปสรรคปัญหา ความน่ากลัว ความกลัวภายในจิตใจของเราได้ค่ะทุกคน เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ หน่อยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย